ในวันนั้นที่เมืองลำพูน มีผู้คนหลั่งไหลมานับแสน เพื่อร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระสงฆ์รูปหนึ่ง พวกเขาไม่ได้มาเพื่อส่งร่างอันไร้วิญญาณ แต่มาแย่งชิงสิ่งที่เหลืออยู่ นั่นคืออัฐิธาตุ ชายหญิงจากหัวเมืองต่างๆ แย่งชิงกันอย่างดุเดือด จนในที่สุดอัฐิเหล่านั้นต้องถูกแบ่งออกเป็น7ส่วน และนำไปบรรจุไว้ทั่วทั้งล้านนา นี่ไม่ใช่เรื่องราวของพระสงฆ์ธรรมดา นี่คือเรื่องราวของครูบาศรีวิชัย ตนบุญแห่งล้านนา ผู้ที่ชีวิตเปรียบเสมือนคลื่นที่สร้างความสั่นสะเทือนในทุกที่ที่ท่านก้าวไป ทุกคนจดจำท่านในฐานะนักบุญ ผู้สร้างและบูรณะวัดวาอารามนับร้อย จากเมืองเหนือสู่เมืองใต้ ท่านได้ทิ้งมรดกทางศรัทธาอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลัง แต่ตำนานที่เราได้ยินอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงที่ซ่อนอยู่ เพราะใต้ร่มกาสาวพัสที่มั่นคง ชีวิตของท่านเคยต้องเผชิญหน้ากับพายุลูกใหญ่ แห่งการกล่าวหา แห่งความอิจฉา และแห่งการตั้งคำถามถึงอำนาจ ในปีพุทธศักราช 2460 พระสงฆ์ผู้เป็นที่รักของมหาชน กลับถูกกล่าวหาว่าอวดอิทธิฤทธิ์และซ่องสุมผู้คน ข้อหาที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่กลับสั่นคลอนสถานะของท่าน และอาจนำไปสู่การปลดจากการเป็นพระ จากพระผู้ยิ่งใหญ่ ท่านต้องกลายมาเป็นจำเลยที่ถูกส่งตัวไปไต่สวนที่กรุงเทพ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ที่นำพาพระสงฆ์นักบุญไปสู่จุดที่ต้องเผชิญกับวิกฤตที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต นี่คือคำถามที่จะนำพาเราไปย้อนรอยตั้งแต่จุดเริ่มต้น ของเด็กหนุ่มที่ชื่ออินตาเพือน ผู้ที่ชะตาชีวิตถูกกำหนดให้เป็นมากกว่าเพียงแค่พระธรรมดา และเรื่องราวทั้งหมดนี้ คือบทพิสูจน์ว่าความไม่เที่ยงไม่ได้ปรากฏแค่ในสังขารที่เสื่อมสลาย แต่ปรากฏอยู่ในทุกมิติของชีวิต ทั้งชื่อเสียง สถานะ และทุกสิ่งที่เคยยึดถือ ท่ามกลางหุบเขาและป่าไม้ที่เงียบสงบ ของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูน มีเด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในวันที่ 11 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2428 พ่อของเขาคือนายควาย มีเชื้อสายกะเหรี่ยงแดง ส่วนแม่คือนางอุสา อาจมีเชื้อสายกะเหรี่ยงขาวและยอง เด็กน้อยคนนี้ถูกตั้งชื่อว่าอินตาเพือน หรือบางตำนานก็เรียกว่าอ้ายฟ้าร้อง จากหลักฐานที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา แต่จริงๆ อ้างอิงจากประวัติครูบาศรีวิชัย จากแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์และชีวประวัติ ชีวิตในวัยเด็กของอ้ายฟ้าร้องไม่ได้แตกต่างจากเด็กในชนบททั่วไป แต่มีเรื่องเล่าว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาด ว่าง่าย และมีพฤติกรรมบางอย่างที่บ่งชี้ว่าไม่ใช่เด็กธรรมดา แม่ของเขาเล่าว่าตั้งแต่เล็กๆ หากมีฝนตกหนัก เขามักจะไม่อยากออกไปเล่นนอกบ้าน ชีวิตที่เรียบง่ายในวัยเด็ก ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่ออายุได้เพียง 17 ปี อินตาเพือนก็ตัดสินใจจะบวชเป็นสามเณร แต่การบรรพชาครั้งนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดายนัก เพราะการบรรพชาต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งความพร้อมของวัด และการยอมรับจากสังคมในท้องถิ่น หลังจากบรรพชาเป็นสามเณรและเรียนรู้พระธรรมวินัยจนครบ 3 ปี สามเณรอินตาเพือนได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดบานโฮ่งหลวง ในปีพุทธศักราช 2499 ท่านได้รับฉายาว่าศรีวิชัยเยอ และนามว่าพระศรีวิชัย ณ จุดนี้ท่านได้ก้าวจากโลกเดิมที่เคยมี เข้าสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความรู้และเส้นทางแห่งการสร้างบุญ แต่โลกที่ท่านก้าวเข้ามา ไม่ได้มีแต่แสงสว่างของพระธรรม เบื้องหน้าของพระศรีวิชัยยังมีพันธนาการบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังรออยู่ พันธนาการที่จะนำพาชีวิตของท่านไปสู่จุดที่ต้องเผชิญกับความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง
เมื่อครั้งยังเป็นพระหนุ่ม ครูบาศรีวิชัยเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสมถะ ปฏิบัติตนตามแนวทางพระกรรมฐาน ท่านออกธุดงค์เข้าสู่ป่าเขา ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ท่านไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีตำแหน่งทางสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านมี และจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา คือศรัทธา จากการศึกษาข้อมูลเชิงสังคมและเศรษฐกิจ ตามที่บันทึกไว้ในพุทธประวัติ และจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ของครูบาศรีวิชัย ในยุคนั้น การจะสร้างหรือบูรณะศาสนสถานต้องอาศัยการสนับสนุนจากคนจำนวนมาก และครูบาศรีวิชัยสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากนั้นให้สำเร็จได้ เพราะพลังจากศรัทธาของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชาวนา พ่อค้า หรือแม้แต่ข้าราชการ ทุกคนต่างร่วมใจกันนำทรัพย์ แรงกาย และแรงใจมามอบให้ท่าน เพื่อร่วมสร้างศาสนสถานศรัทธาของประชาชนนั้นเปรียบเสมือนทรัพย์สมบัติที่มองไม่เห็น เป็นอำนาจที่ไม่ได้มาจากตำแหน่ง แต่มาจากใจของผู้คน มันคือพลังที่ทำให้ท่านสามารถสร้างและบูรณะมัดลักร้อยแห่ง รวมถึงโครงการใหญ่ ๆ ที่ต้องใช้คนจำนวนมหาศาล อย่างการตัดถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพ ทรัพย์สมบัตินี้คือความรุ่งโรจน์ คือความภาคภูมิใจ คือสิ่งยืนยันว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นถูกต้องและดีงาม แต่เช่นเดียวกับทุกสิ่งในโลก ทรัพย์สมบัติที่สร้างความสุขให้เราได้ ก็สามารถสร้างพันธนาการและปัญหาได้เช่นกัน ศรัทธาอันท่วมท้นที่ทำให้ท่านเป็นที่รักของประชาชน กลับกลายเป็นความอิจฉาในหมู่พระสงฆ์บางรูป ความยิ่งใหญ่ของท่านทำให้เกิดความขัดแย้ง เกิดการกล่าวหา และสุดท้ายทรัพย์สมบัติแห่งศรัทธาที่ท่านเคยมี ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ท่านต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์อันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านไปตลอดกาล ในช่วงต้นพุทธศักราช 2450 ชื่อเสียงของครูบาศรีวิชัยขจรกระจายไปทั่วภาคเหนือ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาร่วมทำบุญและบูรณะศาสนสถานกับท่านอย่างไม่ขาดสาย แต่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ กลับกลายเป็นดาบสองคม ที่พุ่งกลับมาทำร้ายท่านอย่างไม่คาดคิด อธิกรณ์หรือการกล่าวหาในทางพระวินัย ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อท่านถูกคณะสงฆ์บางส่วนในจังหวัดลำพูนกล่าวหา ด้วยเหตุผลหลายประการ ตั้งแต่เรื่องการอ้างอิทธิฤทธิ์ไปจนถึงการรวมกลุ่มประชาชน โลกที่ท่านเคยรู้จัก โลกที่เต็มไปด้วยแรงศรัทธา พลิกผันไปในชั่วพริบตา จากพระผู้เป็นที่เคารพรัก ท่านกลายเป็นผู้ที่ถูกตั้งคำถาม การไต่สวนครั้งแล้วครั้งเล่าเกิดขึ้น ท่านต้องเดินทางจากลำพูนสู่กรุงเทพ เพื่อชี้แจงข้อกล่าวหา นี่ไม่ใช่การเดินทางเพื่อไปแสดงธรรม แต่เป็นการเดินทางไปในฐานะจำเลย ในฐานะพระที่ถูกสงสัย ในสายตาของคณะสงฆ์และรัฐบาล ครูบาศรีวิชัยต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ไม่ว่าความดีที่ท่านทำจะยิ่งใหญ่เพียงใด สถานะทางโลกก็มีความเปราะบางและไม่เที่ยง แต่ท่ามกลางความขัดแย้งและความไม่เป็นธรรมที่ท่านต้องเผชิญ ท่านกลับแสดงออกถึงความสงบนิ่ง ท่านไม่ได้ต่อสู้ด้วยวาจาหรือด้วยการตอบโต้ แต่ท่านใช้ความสงบเป็นเครื่องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ นี่คือการเผชิญหน้ากับสัจธรรมว่า แม้แต่ความจริงของเราก็อาจถูกบิดเบือนได้ด้วยสายตาของคนอื่น ท้ายที่สุด คณะกรรมการไต่สวนตัดสินว่า ท่านไม่มีความผิดในข้อหาอวดอิทธิฤทธิ์ ท่านถูกปล่อยตัวและกลับคืนสู่ล้านนา แต่การเดินทางครั้งนี้ได้ทิ้งบทเรียนอันยิ่งใหญ่ไว้ในใจท่าน ท่านได้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าความรุ่งโรจน์จะสูงสุดเพียงใด ความไม่เที่ยงก็พร้อมที่จะพรากมันไปจากท่านได้เสมอ
วิกฤตการณ์อธิกรณ์ได้สอนบทเรียนที่ล้ำค่าให้แก่ครูบาศรีวิชัย ท่านได้ตระหนักว่า แม้แต่ความดีและศรัทธาของมหาชน ก็เป็นเพียงสิ่งที่ไม่เที่ยง มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นความอิจฉาและการกล่าวหาได้ในพริบตา และเมื่อเผชิญกับคลื่นลมแห่งความขัดแย้ง ท่านเลือกที่จะไม่ต่อสู้ แต่เลือกที่จะปล่อยวาง การตัดสินใจของท่านหลังจากนั้น คือการละวางซึ่งอำนาจและตำแหน่งทางโลกทั้งหมด แม้ท่านจะได้รับการยืนยันว่าบริสุทธิ์ แต่ท่านเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการขึ้นเป็นเจ้าคณะ หรือการมีตำแหน่งทางปกครองใด ๆ ในคณะสงฆ์ ท่านกลับคืนสู่ความเป็นครูบา ผู้เผยแพร่พระธรรม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อย่างเงียบๆ ท่านไม่ยึดติดในยศ ไม่ยึดติดในตำแหน่ง ท่านปล่อยวางตัวตนของตนบุญที่ผู้คนสร้างขึ้น และกลับมาเป็นเพียงพระศรีวิชัย หัวใจของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คือการยอมรับในสัจธรรมแห่งความไม่เที่ยง ท่านเข้าใจว่า สถานะ ชื่อเสียง และอำนาจ ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และจะดับไปในที่สุด การยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ มีแต่จะสร้างความทุกข์ และเมื่อท่านได้สละซึ่งสิ่งเหล่านั้น ท่านจึงได้พบกับพลังที่แท้จริง พลังที่เกิดจากการไม่มีสิ่งใดต้องปกป้อง ไม่มีสิ่งใดต้องยึดถือ การปล่อยวางของครูบาศรีวิชัย ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่น่าอัศจรรย์ เมื่อท่านไม่ต่อสู้ ความขัดแย้งก็ลดลง เมื่อท่านไม่ยึดติด ผู้คนก็ยิ่งเลื่อมใสในความสมถะของท่าน และเมื่อท่านทุ่มเทชีวิตเพื่อสร้างและบูรณะ โดยไม่หวังผลตอบแทนทางโลก ศรัทธาของประชาชนก็ยิ่งทวีคูณ พลังแห่งการปล่อยวางนี้ จึงได้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างและสานต่อปณิธานของท่าน พลังที่ทำให้ท่านเป็นตนบุญอย่างแท้จริง แรงกระเพื่อมจากการกระทำของครูบาศรีวิชัย ได้แผ่ขยายออกไป ได้ไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด มรดกของท่านไม่ได้มีแค่เพียงศาสนสถาน และถนนที่ทอดสู่ดอยสุเทพ แต่คือบทเรียนที่จับต้องไม่ได้ ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น การสร้างถนนขึ้นสู่ดอยสุเทพ ไม่ใช่การสร้างเส้นทางที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง แต่คือการสร้างความสามัคคีของผู้คนในล้านนา ชาวบ้าน พ่อค้า ข้าราชการ ทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจ โดยไม่หวังค่าจ้าง พวกเขาร่วมกันด้วยศรัทธา และนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าวัตถุสิ่งของ ครูบาศรีวิชัยได้สอนเราว่า พลังแห่งศรัทธา สามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้
บทเรียนจากชีวิตของท่านยังคงสอนอะไรเราในปัจจุบัน ในโลกที่ผู้คน วิ่งหาชื่อเสียง สถานะ และอำนาจ ชีวิตของครูบาศรีวิชัยเป็นบทพิสูจน์ว่า สิ่งเหล่านั้นล้วนไม่ยั่งยืน ท่านถูกกล่าวหา ถูกไต่สวน ถูกทดสอบ แต่ท่านไม่เคยหวั่นไหว เพราะท่านไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่โลกมอบให้ ท่านยึดมั่นในความดีงาม ในการบำเพ็ญประโยชน์ และนั่นคือสิ่งที่คงทน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านได้สร้างแรงกระเพื่อมต่อผู้คนรอบข้างอย่างชัดเจน ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้คนธรรมดาสามัญได้ลุกขึ้นมาทำความดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความเพียร ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค มรดกที่แท้จริงของท่านจึงไม่ใช่แค่ ศาสนสถานที่เป็นรูปธรรม แต่คือความจริงที่ว่าการทำความดีอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หวังผลตอบแทนทางโลก คือเส้นทางที่นำไปสู่ สันติสุขในใจ และการเป็นที่จดจำในฐานะที่เป็นตนบุญอย่างแท้จริง
ชีวิตของครูบาศรีวิชัยได้เดินทางจากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุด และกลับคืนสู่ความสงบในที่สุด จากเด็กหนุ่มสามัญชน สู่ตนบุญแห่งล้านนา ผู้สร้างและบูรณะศาสนสถานนับไม่ถ้วน จากพระผู้เป็นที่เคารพรัก สู่จำเลยที่ต้องเผชิญหน้ากับข้อกล่าวหา และท้ายที่สุด ท่านก็ได้ละวางซึ่งทุกสิ่ง เพื่อกลับคืนสู่แก่นแท้แห่งชีวิต ในช่วงท้ายของชีวิต แม้ร่างกายของท่านจะอ่อนแอลง แต่จิตใจของท่านกลับแข็งแกร่ง ท่านได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจอกับความรุ่งเรือง หรือความทุกข์ สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นเพียงคลื่นที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ท่านไม่ได้ยึดมั่นในความสุข และไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ ท่านใช้ชีวิตอย่างสมถะ และมุ่งมั่นในการสร้างความดีงามจนถึงวาระสุดท้าย ความตายคือจุดสิ้นสุดของร่างกาย แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของสัจธรรมที่ท่านได้แสดงให้เห็น ในวันงานพระราชทานเพลิงศพ เมื่ออัฐิของท่านถูกแย่งชิง เพื่อนำไปบรรจุไว้ในที่ต่างๆ เหตุการณ์นั้นคือบทสรุปสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบ แม้จะร่างกายที่เคยยิ่งใหญ่ ก็ยังไม่คงอยู่ครบถ้วน มันถูกแบ่งปัน ถูกแยกออก และถูกนำไปบรรจุไว้ในสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ชีวิตของครูบาศรีวิชัย คือบทพิสูจน์แห่งความไม่เที่ยง ชื่อเสียง สถานะ ความร่ำรวย แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง ก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติที่ต้องสลายไปในที่สุด สิ่งที่เหลืออยู่ คือเพียงบทเรียนที่ท่านได้ทิ้งไว้ สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา นี่คือความจริงที่เราทุกคน จะต้องเรียนรู้และยอมรับในที่สุด